สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ ตอนนี้เกมก็เปิดให้เล่นแล้วนะเกมเปิดให้เล่นตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงนะบ่ายโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็ผมจะพามาดูพวกแพ็คที่มาใหม่ครับแล้วก็กิจกรรมอะไรที่เข้ามาใหม่กันบ้างนะฮะ นี่ฮะฟอร์มนักเตะก็จะไม่มีอัปเดตแล้วนะช่วงนี้ฟอร์มนักเตะก็จะเป็นฟอร์ม C กับ ฟอร์ม B นะพวกฟอร์ม B เนี่ยจะเป็นนักเตะตำนานกับ Iconic Moment นะครับ ต่อมาครับมาดูแพ็ค นักเตะ Iconic Moment กันบ้างดีกว่าฮะ Iconic Moment ที่มาเนี่ยก็เป็นของ FC Barcelona นะฮะ เนี่ยบาร์เซโลนาถามว่าเนมาหรือเปล่าฮะวันนี้เนไม่มาครับเป็น Maradona ที่มาแทนนะฮะ คนแรกครับ ยวนครับแน่นอนครับเพิ่งรีวิวไปร่างตำนานนะโหดมากๆครับ Iconic เนี่ยคงจะโหดสุดๆฮะต่อมาครับเนไม่มาแต่พี่ Maradona มาแทนนะครับ เป็นร่างที่หนุ่มครับแล้วก็ข้อดีเนี่ยคือ stamina ค่อนข้างโอเคเลยนะวิ่งได้ทั้งเกมครับอันนี้เป็นจุดด้อยของเขาครับตอนนี้ก็มากบจุดด้อยแล้วฮะ แล้วก็เป็นอิเนสตาครับใน เสื้อบาซ่าบอกเลยว่าเก่งมากๆนะฮะอายุ31ปีแต่ว่ายังเก่งนะ แล้วก็ตอนนี้ที่ย้ายออกจากบาซ่าครับนี่เป็นอายุ35ปีครับ ถือว่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้าง ดีมากๆอีกคนหนึ่งเลยฮะใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมมาเปิดกันด้วยนะครับ ถือว่าดีครับนี่เป็นแพ็คเป็นวันของอิเนสตาเลยนะฮะมีแต่อิเนสตาครับแล้วก็ Player of the Week ครับไม่ทราบว่าเพื่อนๆรอคอยกันอยู่หรือเปล่าฮะ คนแรกครับลาฮิมสเตอร์ลิงครับอังกฤษเนี่ยก็เข้ารอบไปแล้วนะฮะเข้ารอบไป ชิงกับอิตาลีนะฮะนี่ฮะลาฮิมสเตอร์ลิงตัวนี้ตันอยู่ที่98เลยนะฮะต่อมาครับบูสเกตครับตัวนี้เล่นดีมากๆครับในยูโร overall นี่อยู่ที่97ครับแหมแต่น่าเสียดายสเปนตกรอบไปแล้วฮะ ต่อมาครับอีกคนหนึ่งฮะ อิซิเย่เป็นของอิตาลีนะฮะก็เข้าไปชิงกับอังกฤษนะฮะ โอ้เสียใจมากครับสเปนตกรอบไปฮะเล่นดีมากครับแต่ว่าตกรอบนะแล้วก็อีกคนหนึ่งครับจอร์ดี้อันบอร์ เล่นดีมากๆอีกเช่นกันครับแล้วก็อีกคนหนึ่งฮะที่เพื่อนๆคงอยากให้มาครับจานซัมเมอร์ครับเพื่อนๆหลายคนครับอยากให้มาแน่นอนครับถ้าไม่มานี่ก็ถือว่าแปลกครับเซฟเยอะมากๆครับแล้วก็เป็นผู้รักษาประตูที่เหนียวมากๆครับเดี๋ยวเป็นว่าเพื่อนๆถ้าเปิดได้เนี่ย โอ้โหต้องลองใช้นะน่าจะเหนียวมากๆครับอีกคนหนึ่งครับที่น่าสนใจครับนี่ฮะเจเรมี่โดกูครับตัวนี้ก็เก่งมากๆครับ overall อยู่ที่96เลยนะใช้ได้ครับคนนี้แหลมมากๆแน่นอนนะฮะ โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีนะแต่ว่าตกรอบไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆครับ เอาฮะก็นี่ก็เป็นนักเตะที่น่าเปิดในแต่ละแพ็คแล้วกันนะฮะเพื่อนๆเปิดแพ็คไหนกันบ้างครับ นี่ฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะฮะ ส่วนตัวผมเนี่ยอาจจะไม่ได้เปิดแล้วฮะเพราะว่าอาจจะไม่ค่อยได้สนใจสักเท่าไหร่แล้วก็ ทองเนี่ยจะเก็บไว้อาจจะ รอเนมาครับหรืออาจจะรอใครที่แบบว่าผมต้องการมากๆจริงๆนะอันนี้ทองผมก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ก่อนนะฮะเอาไว้ว่าถ้าเพื่อนๆชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ